สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นะครับ วันนี้นะครับเราพาเลาะกลับมาอยู่จุดจุดหนึ่งนะครับ ของเมืองยมราช แขวงคำม่วนสปปลาว พี่น้องครับมื้อนี้ นะครับ กสิมานะครับ ทดสอบสมรรถภาพ นะครับ มา ปีน ปีนเขานะครับ ที่เมืองยมราชนะครับ ซึ่ง มีบันไดขึ้นไปนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบเก้าขั้น ที่ จุดชมวิว ผากระต่าย เมืองยมราช แขวงคำม่วนสปปลาวครับ มา มา มารอบนึงเลยครับ ขออนุญาตเด้อมารอบนึงนะครับนี่สาวขายปี้ก็ยังพอท่านตื่นครับ
โอ้ยยังเฮ็ดเวียกอยู่ยังบ่ได้แล้ว
โอ้ย แต่ว่ามื้อนี้นะครับมื้อนี้มื้อนี้นะครับ ตัวนี้นะครับมากๆกับ มาพบมาพอนะครับท่านนี้นะครับ ก็เป็นตาเสียดายครับพี่น้องครับ อันนี้ก็คือพิษของเศรษฐกิจนะครับ พิษของ ค่าของเงินกีบนะ นะ แล้วก็มากระทบกับ ในช่วง ช่วง โควิดระบาดนะครับก็เอ็ดในนักท่องเที่ยวครับเงียบหมดนะครับ นะ การบริหารจัดการตรงบริเวณนี้นะครับส่วนมากก็จะต้องใช้คนที่ ค่อนข้างมากนะเมื่อมีคนก็มีเงินมีปากมีทองมีการดูแลพนักงานแต่ในเมื่อนะครับรายได้มันบ่เข้านะครับรายได้มันบ่เข้า นะ ตัวนี้ก็ปิดกิจการลงครับพี่นะกิจการลง แต่ว่าจุดชมวิวตรงนี้นะครับ นี่ครับพี่น้องครับเป็นยอดเขา นะ จะมีบันไดขึ้นครับพี่น้องครับ
เห็นคนโต
นะผู้นี้ครับพี่นี่ผู้นี้พามาครับผู้นี้พามาครับ เจ็ดร้อยห้าสิบเก้าขั้นครับพี่น้องครับ ทดลองเบิ่งขึ้นครับครับ โอ้ โอ้กระเมนบ่ครับพี่น้องเนี่ย
นับแม่นับไปทีละขั้นนะแม่
โอ้ครับพี่น้องครับ
หาที่เก่า ว่าไปว่ามันสิเหลืออีกขั้นตัว
ร้อยห้าสิบเก้าขั้นครับ เราจะขึ้นขับขึ้นไปชมวิวทิวทัศน์นะครับชมวิวทิวทัศน์ ของเมืองยมราชครับเราจะเห็นสามารถ เห็นไอ้ น้ำเทินครับเป็นน้ำเทิน อันนี้เป็นห้องครัวเล็กครับ ทั้งประเทศไทยห้องสะพานเล็ก ระวังมือเถอะครับเด้อ เจ็ดร้อยห้าสิบเก้าขั้นครับพี่น้องครับ คาปี้เขาเบิ้งนะครับ เขามาในคนละสิบพันกีบครับพี่น้อง โอ้ จะรอดไหมเนี่ย จะขันแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ครับพี่น้องครับ อ่า เป็นนายกยาครับพี่น้องครับ ได้เสียเงินหมื่นแล้วครับต้องไปให้ไม่ฮอดครับพี่น้อง โอ้ย ไปแล้วครับพี่น้องครับไปนะครับ สีฮอดคำฮอดแรกเขาก็ต้องปีนให้มันฮอดครับพี่น้องครับ นะ ฮอดคำมันแรกเขาก็ต้องปีนให้มันฮอด ผากระต่าย นะ ผากระต่ายได้พี่น้องมา คือมา ชมวิวทิวทัศน์ของเมืองยมราชนะครับ ก็มีความสูงนะครับขั้นบันไดตัวนี้นะครับขั้นบันไดตัวนี้นะ ก็จี เจ็ดร้อยห้าสิบ เก้าขั้น โอ้ครับพี่น้อง นักท่องเที่ยวก็ค่อนข้างบางตา <laughs> บางบางตานะครับ โอ้ครับพี่น้อง ไปต่อครับไปต่อครับ โอ้ ได้ยินเสียงปัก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 อยู่ครับ โอ้ย ไม่เป็นไร โอ้พี่น้องครับก็สิได้ภาพให้พี่ให้น้องเบิ่ง สูงเติบแล้วครับพี่น้องครับ จะรอดบ่ครับพี่น้อง เฮ้ย อ่า โอ้ เศร้าเมื่อยก่อนครับพี่น้องครับ ชมวิวตรงบริเวณนี้กันครับพี่น้องครับ โอ้โห นะครับวิวด้านหน้านะครับ ด้านหน้าที่เห็นนะครับเป็นเมืองยมราชครับพี่น้องครับ แต่ก่อนบริเวณนี้นะครับพี่น้องครับก็เคยเจริญนะครับ โอ้นักท่องเที่ยวแต่ละบื้อแต่ละเวทเต็มครับ แต่หลังจากโควิดระบาดไปนะครับตัวนี้ก็ล่มกิจการไป นั่นจะแต่ผู้ดูแลมาจากคน นะครับตรงรถนะครับตรงรถพ่วงผ่านนะครับอันนี้ก็คือ ทางระบายน้ำนะครับของเขื่อนน้ำเทินครับพี่น้องครับ ผ่านน้ำมาเพื่อใช้เพื่อการเกษตรนี่ดอก ได้ครึ่งหรือยัง พี่น้องครับ โอ้โห มาทำไมมันถึงสั่นกิ้งดิ้งเลย แต่ครับพี่น้องครับ การมาเที่ยวตรงจุดนี้นะครับ เราก็ได้เห็น ธรรมชาตินะครับ มีต้นไม้นานาพันธุ์ ผาสูงที่ยังคงธรรมชาติเอาไว้อย่างสวยงามเลยนะครับอันนี้คือปลง โอ้ค่ะ เราก็จะได้หยุดพักเหนื่อยแล้วก็ถ่ายภาพไปด้วย
<laughs> สั่นจะรออยู่
ครับพี่น้องครับใกล้สิฮอดแล้วครับ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งครับพี่น้องครับ จุดชมวิวอีกจุดหนึ่งครับ โอ้โหครับสวยสดงดงามมากๆต้นไม้ยังครับพี่น้อง เนี่ย อากาศเศร้าเมื่อยไปเรื่อยๆเลยครับพี่น้องครับ <laughs> โอ้ฮ้อนครับพี่น้องครับ โอ้เย็นแท้บ่นี่วะ นะครับอันนี้ก็คือผากระต่ายครับพี่น้องครับ นะพี่น้องมากกันมากครับพี่น้อง เบิ้งนะครับ ถ้าใครกลัวความสูงก็ไม่ต้องมา ต้องขึ้นนะครับ โอ้ครับพี่น้องครับ จุดนี้ครับพี่น้องครับ จุดนี้ เราก็สามารถนะครับ สามารถเบิ่ง วิวทิวทัศน์ของน้ำเทินครับ อย่างสวยงามเลยครับพี่น้องครับ นี่ว่าครับ น้ำที่เห็นตรงกลางคือน้ำเทินครับพี่น้องครับ ใกล้จะสุดแล้วครับพี่น้องครับ ให้หน้าตะกร้าครับเป็นวิวทิวทัศน์ที่ค่อนข้างสวยครับ ของพี่ของน้อง ชาวเมืองยมราชนะครับ ยมราชขึ้นกับแขวงคำม่วนสปป.ลาว ใกล้ที่สุดแล้วครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องผ่านไปผ่านมานะครับ นะผ่านจากท่าแขกนะครับออกมายมราชออกมาหน้ากายหรือว่าออกไปด่าน ด่านชายแดนเวียดนามนะครับ นะครับ ทั้งเมืองยมราชกะ ถ้าอยากจะพักรถ อยากจะพักกินอาหารนะครับกะลองลองเบิ่งนะครับลองลองขึ้นมาปีนเบิ่งนะครับ คาปี้ ค่าบัตรนะครับค่าบัตรเข้าชมนะครับ กะคนละ สิบพันกีบครับ นะ บ่ต้องว่าบ่ต้องแปลเป็นเงินบาทครับ สิบพันกีบ นะ เพราะว่า เพราะว่าอีกอย่างก็ครับพี่น้องครับ เพราะว่าค่าของเงินกีบนะครับ ค่าของเงินบาท ค่าของเงินบาทนะ ก็เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ไปไปต่อครับพี่น้องครับ พี่น้องครับความลาดชัน <laughs> ก็ที่สุดแล้วครับพี่น้องครับแล้วก็จะพิชิต โอ้โหนึกว่ามันหมดแล้ว มันยังไม่หมดเหรอโอ้ ครับพี่น้องครับ เจ็ดร้อย ห้าสิบเก้าคัน โอ้โห โอ้ย ผมก็ได้ไปน้ำเนาะ ถ้าเป็นภาพที่สวยสดงดงามมากๆครับ
มีเลยอยู่หัน
เดี๋ยวฝากคลิป บ่มีหยังบ่มีหยัง
ไม่มีอะไรเลย มันเมื่อยเฉยๆ
แถบปาก สุดแล้วครับ ตรงนี้บริเวณนี้ครับพี่น้องครับ โอ้โหครับ เกือบไม่รอดครับพี่น้องเกือบไม่รอด แต่ ด้านบนนะครับด้านบน นะก็เป็นภูเขาที่มีคล้ายๆหินปูนนะครับ สำหรับ วิวทิวทัศน์นะครับโอ้ย ครับพี่น้องครับ ต้องเอาให้มันคุ้มครับพี่น้องครับ
อ๋อ
นะครับน้ำเทินนะครับที่เห็นด้านหน้าครับ น้ำเทินนี่ก็จะ ต่อขึ้นไปฮอดผู้หัวผู้หน้ากายครับอยู่เมืองหน้ากาย โอ้สะพานน่ารักนะครับพี่น้องครับ เอาลงไปก่อน โอ้ขับไฮหน้าครับพี่น้องครับ นะ เป็นวิวทิวทัศน์ที่น่าดูชมครับพี่น้องครับ พี่น้องผ่านไปผ่านมาครับเรามาเบิ่งครับพี่น้องครับ นะครับพี่น้อง
เมื่ออยู่บ่มันมันก็ได้
ครับพี่น้องครับ อันนี้ก็เป็น ฮอตจุดสูงสุดแล้วครับพี่น้องครับ นะ สิมี ศาลา มีเกียรติบัตร มีใบย่องย่อให้นะครับ โอ้ครับพี่น้องครับนะครับพี่น้อง ด้านนี้นะครับ ก็เป็น เป็นถนนภาพถนนนะครับไปเมืองท่าแขกครับพี่น้องครับ ผ่านสู่ เมืองมหาชัยนะครับลงไปเมืองท่าแขกครับ ที่ฮอตสุดๆแล้วครับพี่นะครับ เย้ <laughs> เกือบบ่รอดครับพี่น้องเอ้ย เสียน้ำไปคู่หนึ่งครับ นะครับพี่น้องครับ เกือบไม่รอดครับ เจ็ดร้อยห้าสิบเก้าขั้นครับพี่น้องครับ นะครับ เอาละครับนะ ครับพี่น้องครับเข้ากับมาอยู่จุดสุดๆนะครับของผากระต่ายครับพี่น้องครับ ก็สามารถ มองเห็นนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเฮือนพักครับ นะเฮือนพัก ของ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 ฝ่ายผู้รับเหมาใน นี่นะครับส่วนผากระต่ายนะครับน้ำที่เห็นตรงหน้านะครับก็คือ นะครับ น้ำเทินครับพี่น้องครับพูน ทอดยาวขึ้นไปหัวผู้นะครับ หัวผู้ข้ามไปเมืองหน้ากายครับนะลงมาอันนี้เป็นน้ำเทินสองนะครับ เป็นเขื่อนผลิตไฟฟ้าน้ำเทินสอง ของสปป.ลาวครับพี่น้อง ด้านซ้ายมือ นะครับ ด้านซ้ายมือนะครับก็คือเมืองยมราชนะครับ เมืองยมราช ไปพูดนะครับ แล้วครับออกไปด้านด้านยังก่อนเชียว ด้านยังก่อน ด้านจะล่อวะ ด้านจะล่อหรือ เล่าเบาวะ ด้านเล่าเบาครับพี่น้องครับ ผ่านเข้าสู่เวียดนามกลางนะ นะครับภูเขาส่วนมากบริเวณนี้ก็จะเป็นภูเขาหินปูนครับพี่น้อง นะโอ้ย เห็นวิวทิวทัศน์ เลือกให้หน้าสวนของพี่ข้างนอกนะสบายใจครับ นะ ตอนนี้นะ สำหรับบันไดนะครับบันไดนะครับ บันไดในทางขึ้นนะครับพี่น้องครับ ทางขึ้นก็จะร้อยห้าสิบเก้าขั้นครับพี่น้องโอ้ย นะฮะ เกือบแม่นบ่รอดครับ แนะนำ แนะนำนะครับไก่พี่ให้น้องมาในช่วงนะครับช่วงเวลาเช้า นะครับ ภาพบรรยากาศที่สวยงามครับก็คือแสงแสงนี่สิพอดีครับ หรือไม่ก็ ฤดูหนาวครับฤดูหนาว อันนี้เป็นจุดสูงสุดแล้วครับพี่น้องครับ เป็นจุดสูงสุดสาแล้ว อันนี้ก็ผุพังไปตามกาลเวลา ผุพังไปตามกาลเวลา <laughs> โอ้ยพ่อแม่อันนี้ก็เป็นทางขึ้นมาของเฮาครับพี่น้องครับ เฮ้ยเกือบบ่รอดเกือบบ่รอดพี่น้องครับ อันนี้คือทางเมื่อไปทางตัวละครับพี่น้อง ทางคำมวลนะครับทางท่าแขกครับ เป็นภูเขาหินปูนสลับซับซ้อนนะ สวยงามมากๆครับพี่น้องครับนะ กระต่ายจักอยู่ไสครับพี่น้องครับ อืม นะบ่เห็นครับ แอบประกับคันไดมากก่อนครับพี่น้องครับแอบประกับคันไดมากครับ เห็นไหมครับคันบันไดครับบันได คันได <laughs> ถึงแล้วครับ โอ้ย โอ้ เจ็ดร้อยห้าสิบเก้าขั้นครับ มาพอ ครับพี่น้องครับ อันนี้ก็เป็น ฮอตจุดสูงสุดแล้วครับพี่น้องครับ นะ สิมี ศาลา มีเกียรติบัตร มีใบย่องย่อให้นะครับ โอ้ครับพี่น้องครับครับนี่ครับพี่น้อง ด้านนี้นะครับ ก็เป็น เป็นถนนภาพถนนนะครับไปเมืองท่าแขกครับ ผ่านสู่ เมืองมหาชัยนะครับลงไปเมืองท่าแขกครับ สิฮอตสุดๆแล้วครับพี่นะครับ
พอแล้วเธอเนาะ